สวัสดีครับพี่น้อง FC มื้อนี้พามาเบิ่งครับ ธรรมชาตินะครับ ได้สร้างสรรค์ว่าปลูกป่าสิกินอีหยังครับพี่น้อง อันนี้ครับ เห็ดปวกครับ มาแล้วครับ ปีนี้เห็ดปวกนะครับ ฝนก็ตกเรียงกันหลายมื้อ ฮ้อนอ้าวครับ นี่ครับ ดอกงามๆ เลยครับนี่ โอ้ย เห็ดปวกมาแล้วนะครับ เบิ่งไปเบิ่งมาครับ บ่แม่นดอกสองดอกแล้วครับ นี่ครับ นี่ อยู่นี่อีกครับ กำลังแหลมๆ ย่างก็ต้องระวังเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นี่ครับ มีปวก มีป่านะครับ นี่ครับป่านะครับ นี่ป่าพะยูง ใช้เวลา 5-6 ปีครับ อดทนเอาพี่น้องนะครับ ปลูกไปทีละเล็กทีละน้อยครับ นี่ครับ มาแล้วครับ เห็ดปวกครับ มาแล้วครับ เห็ดปวก โอ้ย ฟ้ากะฮ้องพี่น้องเลยนะครับ เอ้ย ดอกนี่แบบงามเลยครับ นี่ครับ โอ้ย ดอกครับ ยังงามเลยดอก นี่ครับ ดอกตูมมัน พี่น้อง อันนี้ก็โคนพะยูงนะครับเด้อ แต่มูนขึ้นครับ ปวกนี่อยู่ข้างไผ่ซางหม่นครับ ที่ถ่ายเบิ่งคลิปก่อนๆ นะครับ กำลังออกหน่อกันครับ ไผ่ก็ได้ นี่ครับ ไผ่กำลังออกหน่อ เห็ดก็กำลังมาครับ เห็ดกำลังออกหน่อกัน นี่ครับ ไผ่เลยใส่ไผ่ครับ อันนี้เห็ดแล้วก็ใส่ไผ่นะครับ สุปีก็ออกอยู่เว้นนี่นะครับ ครับ สุปีเห็ดละโงกก็อยู่หม่องนี้ครับ บ่ทันได้เห็นครับ นี่ครับ ยางนานะครับ นี่คือบริเวณป่าครับ ก็มีไม้เศรษฐกิจ ไม้ป่า ผสมปนเปไปนะครับ ปลูกป่าก็สิได้กินเห็ดครับพี่น้อง อันนี้ต้นบักตูม ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้อง